เอากราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะวันนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางพ่อเพชรลานไก่ย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดที่ผ่านมา โอ้ดีใจนำเพิ่นจ้ะครับแฟนเพิ่นไปตัดเหรียญเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นให้มากก็คือ ศูนย์เก้าเจ็ดแฟนเพิ่นก็ไปตัดเหรียญจะมีโชคมีหมัน จนได้จ้างหนังมาแสดงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจ้างหนังมาฉาย ฉายอยู่บัดไหนเดี๋ยวเสียงแฟนคลับแฟนช่องขอไปฟัง พ่อเพชรเพิ่นว่าเพิ่นจาครับพี่น้องได้ยินข่าวว่าฝันต่องวดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางพ่อเพชรงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางความฝันจะออกมาลักษณะใดๆแฟนคลับแฟนช่องตามทีมงานเข้าไปครับก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมเด้อฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับเบาหลายสียายห่างเข้าไปบอกไปจากกับพ่อเพชรครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพ่อเพชรครับพี่
ครับ ครับ
อ่าสวัสดี
อ่าสวัสดี
น้องแฟนคลับแฟนช่อง
ครับอืมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ที่เห็นข้าแช่เห็นข้าแช่
ฮะ ฮะ
เออเป็นจังไงล่ะ
แม่บ้านไหม
เออ
เออ
ฮะ
เฮ้ยอะไร
เออ
อักเอาเนาะเก้าศูนย์เจ็ดเนาะตาเล่นแขนแขนเนาะ
โอ้
เราถือลอตเตอรี่
นี่
เฮ้ยถูกลอตเตอรี่น้ำป่ะ
โอ
อืม้
เราถือ
ลอตเตอรี่แต่ฉบับลอตเตอรี่จักใบเนี่ย
โว้ยหลายใบอยู่
เด้
อืม
คือว่าได้จ้างหนัง
เพิ่นจะไปหา
จนวิ่น
ฮะ
เอาถือจนในจ้างหนังบุดีเลยนี่
เฮ้ย
ปาดโต
เพิ่นก็สิทำตามคำสัญญาที่ไปขอ
ผู้ไว้
เออมันก็ไปวัดไปว่ามันก็ไปขอโชคขอพรน้ำปูน้ำหยังวัดว่าอารามไป
อ่า
เออ
ละ
ได้มาตัวเดียวก็พอเพชรบอกมากับเก้าศูนย์เจ็ดเท่านั้นมา
อ่า เพิ่นก็ไปขอเพิ่นมันเพิ่นขอเลขเด้เพิ่น
เออ
อ่า
ไปขอโชคขอใช่
โอ
อืม
เอ้อ
เอ
แต่ว่าเลขมาเอาน้ำผัวไปเนี่ย
อสาธุเด้อครับผู้กาจังสันจังซี่เห็นบ่
เออ
โชคมันก็สิอ่านจังสันจังซี่
โอ
อ่า
้
ไปขอน้ำปูแต่ว่าเลขมาเอาน้ำพระเพชร
ก็ ขอ เออขอขอ
อืม
อธิษฐานไว้
โชคขอใช่อธิษฐานย่ามมันไปวัดวัดเลขมาเอาของเฮา
เพิ่นก็จะซื้อตัวไหนก็ให้
เออ
เออ
ถือก
ก็ให้ไป
เออ
ไอ้ ที่ฝันว่า ไอ้ เห็นผู้เฒ่าคนเสียแล้วนั่น
ครับผม
เออ
เฒ่าพ่อที่เราเคยมาบอกนั่น
เออ
เออ
บ่
อืม
กำกุ้ง
โอ
ขึ้นมานะ
เออเออ
เมื่อนั้น
เออเออ
้
นะบอกมันก็ยืนอยู่นี้
เออ
เออ
เออเพิ่นแอบฟังอยู่นี้
เนี่ย
อ่า
เออใช้เฮาก็ตี ศูนย์
อืม
เก้าเจ็ด
อ่า
เออ
เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้ายังอ่ะว่าไปนั่น
เออ
เออ
อ่า
บัดที่นี้เพิ่นก็ไปร้อย ซื้อ
กดเลยจี
เพิ่นเออเพิ่นไป
โอ
ร้อย
หาร้อย
้
โทรสั่งลอตเตอรี่เลยจี
เออ
โอ้
ได้เพิ่นก็สิได้ ก็ต้องไป ทำตามสัญญาตัว
โอ
เอ้อ
ไปสัญญาเพิ่นไว้แล้ว
นั่นว่า
สัญญาขอปูดิซื้อตัวไหนก็ให้ถือเจ้าปูว่าสัน
อืม
อ่า
อืม
แต่ว่าหางแนวทางมาเอาน้ำสามี
เออ
อืม
เออ
โอ้แล้วจอบดีจอบจนได้จอบจนได้
เออ
เท่าเท่าเจ้ามาเบิ่งหนังบ่เดี๋ยวจังหูเนาะ
เออ
โอ้
เออ
โอ้
ย จ้างหนังไป
อืม
แล้วว่าจังไดก็ แล้วถามประเภทว่าจังไดก็
อืมเอาเบิ่งหนังบ่มันว่าหนังยัง
เออ
เออ
ถ้าผู้ผัวจะบ่ฮู้เรื่องเลย
ทำเออทำตามสัญญาที่ขอเพิ่นไว้ว่า
โอ
โอ
เ
้
้
ออ
อืม
แล้วก็มัน
เออ
จ้างนางมาให้ปูเพิ่นเบิง
ถือจนได้จ้างหนัง
อ่าพี่น้อง
จะขักบ่ขักพี่น้อง
อืมแต่ครับพอครับอืม
ก็ได้ ได้แสนเจ็ดเนาะ
เป
โอ
พูดอ่ะ
ิด
้
มันเป็นเจ็ดแสนเนี่ย
เออ
เออ
โอ้เนี่ยนี่เป็นจะจ้างคันนี้นี่เป็นจะจ้าง
เอา
เออ
เออ
อ่า เอากินอิ่มแล้วบอกเขา
อ่า
จนสั้นว่าที่ถือเออบนหิวเขาจนสั้นนะครับถือเลขหลายจนสั้น
เออ เออ
เท่าเย็นนี่บ่ทันเห็นหน้าแม่บ้านอยู่
เออ
เออ
อืม โอ้
เออเพิ่นเป็น
เอา
หอบลอตเตอรี่เป็นกำเลยพี่น้อง
เออ
อืม
เนาะ
จอบแล้วแล้วจอบแล้วจอบแล้วแล้วอัด
พี่มาถ่ายอยู่พี่ใกล้ๆพี่
อืม
เออ
ถ่ายใกล้อย่าไปถ่ายไกลไหมมานี่
เออ
เร็วเร็วเร็ว
เออ
นี่มาถ่ายใกล้แล้วลูกนะ
เออ เออ
แล้วจอบแล้วแล้ว
เอาเป็นยังไงงวดนี่ฟันยังไง
เออ
แม่บ้านมันไม่อย่างนี้แม่บ้านสั่งท้ายคลิปให้นั่น
อ่าจอบจอบเสีย
หลานหลาน
เออ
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 แม่บ้านอยู่แม่มือนี้เพิ่นบ่ได้มา
อัน อ๋อเอาฝันดีได้เหมือน
ให้
เออเอาว่าจังไงฝันฝันว่าจังไง
อ่าฝันดีก็ถือว่า อ่าเป็นโอกาสดีอยู่
อืม
สำหรับ เอฟ ซี
ครับผมอืม
เนาะ เมื่อนี้อ่าผมกำลังคิดฮอดอ่าทีมงาน
อืม
อ่าแอดมินอยู่พอดี
อืม ครับผม
อืม
อ่า
ครับผม
ฝันดีมาได้สองคืนแล้ว
อืม อ่าตัว
อืม
ฝันห่วย ฝันได้เป็นโตผมได้เลยเนี่ย
โอ
โอ้
มัน้บอกเป็นโต
นี่
นี่
อ่า
เออ
เลขบ่เป็นตัวนี่
แมนบอก
โอ้ว่ามันงัว
<laughs> งัว
เออ
งัวก็ได้มื้อเช้านี้งัว
เออ เต้งัวก็เป็นตัวคือกัน
เอองัวเป็นโต
โอ้บ่แม่น
อ่านน่ะอืม
บ่แม่นได้จะเงิน
ตื่น
เออ
ซื่อๆเด้
นอนนอนตื่นเช้ามาเว้าเพิ่นว่างัวเนาะ
เต้ เออ
นอนตื่นตื่นเช้าตื่นขึ้นมาเห็นแต่ยึขาสั่นเดือดๆอยู่เอ้าแม่นหยังเลย แย่งไฟไปโอ้งัวออกลูก
โอ
อื้
ได้งัวหน่อยตัวแม่ย่างดี
ม
เออ
อ่า
แดงจึงครึ่งอยู่
อืม
ปาโทษ
งัวได้แดงว่าตัวเลขนี่แดง
ได้โชค ได้โชคก่อนแล้ว
<laughs> เออ
ว่า
อืม
มันกอดมันกอดวันที่ห้า
เออ
กอดวันที่ห้าในบัว
อืม
เออ
ตัวเมีย
อืม
เออ
ตัวหนึ่ง
งัวออกลูกวันที่ห้า
ครับ อืม
อืมครับเอฟ
บ่
ซี ครับ
อันนี้ของแท้บ่แม่นฝัน
เออครับของแท้ครับผมอืม
อ่า ส่วนฝันเป็นจังไดบาด
อ่า
เออ
ก็ส่วนที่ฝันนี่คือกำลังกินฮอดพอดีว่าโอ้แอดมินบ่มาบ่วะ
โอ้
อืม
อ่าป๋าบ่มาบ่
อืมครับผมอืม
ครับผม
ปั่นหูทิพย์เนาะ
เออ
อ่า
ได้ยินแว่วกับมาเลยบึ้งมาเลยเนาะ
แค่แค่จมมาชื่อก็บ่ฮอดแล้ว
อ่า
เออ
เออเอาตั้งใจฟังให้ดีนะที่
เอา
ที่ไขความฝันให้ฟัง
ครับผมเอา
ฝันเมื่อคืนอ่าได้สองคืนแล้วล่ะ
เออ
โอ้
เออ
เอฟ ซี มาอีกแล้วคุณ
โอ้ อืม
ฝันฝันว่าใดก็
ฮะ
ฝันว่าใด
อัน เอ่อฝันเห็นยาย แม่เฒ่าเก่านะ
เออ
อ่า
โอ้
ที่เราเสียไปแล้วอยู่บ้านเก่าละ
เออ เออ
แม่ของผู้ที่เราเคยมาบอกดูๆนั่นล่ะ
โอ้
อ่า
อ่า
อ่า ฮันละ
อืม
อ่า คนคน ปรากฏว่าเล่ายืนอยู่ต้นโพหรือต้นไห้นี่ล่ะ
เออ
อ่า
ฮันละ เรายืนอยู่ต้นโพต้น ให้ไอ้คนคนมาหลายหลาย
อืม
เออ
ลังเขามาหา หาเราอยู่อั่นอยู่ต้นโพธิ์ต้นไห้นั่นน่ะ
เออ
เออ
อ่าเลยมาถามเราว่า ต้นโพธิ์ต้นนี้น่ะ มันอายุได้สิบสามปีแล้วเด้เนี่ย
โอ้
เขาจะวางสิแม่นบ่แม่วางสิ
อืม
เออ
เออ
เอ้ยยายแล้วก็ว่า แม่นว่าซั่น
เออ
เอาคอยว่าสิมาตัดต้นโพธิ์ต้นนี้แม่ว่าซั่น
เออ
ตัดเอาต้นโพธิ์ต้นนี้แม่มันมันได้สิบสามปีแล้วแมันบ่แม่นว่าซั่นแล้วว่า
อื ม
อ่าเพิ่นวางสิล่ะ
เออ
อืม
แต่ส่วนยายนั่นคือแม่เราเอ่อเราเสียไปแล้วเด้ตอนนี้
เออเออ
อืม
แต่เราเราเกิดอ่าปีสองสี่เก้าหก
สองสี่เก้าหก
สองสี่เก้าหก
อ่าสองสี่เก้าหกตอนเราเกิด
อ๋อเก้าหก
เสียสองห้าหกห้า
สองสี่เก้าหกหกลบสิบเจ็ดเหลืออยู่แปด
อ่า หกสิบเก้าปี
หกสิบแปดปี
หก
อืมหกสิบเก้าปี
หกแปดถึงหกเก้าวันหกเก้าล่ะ
หกแปดเก้าลบสิบเจ็ดเหลือแปด
ฮะ
หกสิบแปดปี
แม่นบ่
อืม
หาเนาะเสียหกหาเนาะ
อืมอายุเพิ่น
เออ
อายุเพิ่นได้ปี
ว่ามันว่ามันได้เก้าสิบ
ตอนเพิ่นเสีย
อ่าว่ามันหกสิบเก้า
อ่าเอา
หกสิบเก้าปี
อ่า
เอาหกสิบเก้า
มันหกสิบเก้านะ
ครับโอเคครับผม
ส่วน ส่วนอ่าอันนั้นก็คือเพิ่นบอกเป็นตัวเลขนี่คือสิบสามเนาะ
เออ
อ่าหนึ่งสาม
อ่า
อืม
แต่ว่าผมว่าหนึ่งสามมันบ่ค่อยออก
เออ
อืม
อ่า
มันอาจจะออกสามหนึ่ง
อ่า
เออ
อืม
แม่นบ่
ครับผม
แม่นแม่นอืม
อ่าเพราะนี่ล่ะความฝัน
อืมตัวเดียวเลย
ฮันละเรียวโคโลนี่ล่ะ
อืมอืม
เม็ดเดียวเขียนเขียนเนาะ
เออ
โอ้ก็ได้ยินเต็มเต็มเลยสำหรับอ่า
ครับ โอ้โอ้โอ้ตะคริวกินขา
สิบสามปีนี่
อืมสิบสามปีนี่คือพูดพูดเพิ่นกะเว้าเพิ่นกะเว้า
ครับ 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 โอ้พูดอ่ะปลาแล้วสิมากินข้าวบ่
แมนครับ
อืม
อ่า
อืม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงอีกนาทีเดียว
ครับ
อืม
เอาหนึ่งสามสามหนึ่งนี่เหรอจี
ครับเพิ่นเพิ่นมาถามว่า ไอ้ต้นนี่มันสิบสามปีแมันบ่เพิ่นวาจั่งสิเด้
อืม
สิบสามปีมันก็ แต่ว่าผมว่ามันสิเป็นสามสิบเอ็ด
เออ
อืม
บ่สิบสามกับสามสิบเอ็ดแล้วแม่นบ่แต่ว่าคันอายุของยายก็คือ
ครับผม
อืม
ครบหกสิบเก้าปีพอดี
หก สิบเก้า
อืม
แมนครับ
อืม
เอา
นั่นละเท่านี้ล่ะ
ครับ
ฝากไปเป็นต้องหวัดครับพี่น้อง
อ่าเป็น อ่าเลขต่องวดเนาะ
อ่ะ
ครับผม
ของเอ่อไอ้งวดวันที่
สิบหก
สิบหกเมษายนเนี่ยเนาะ
ครับผม
อ่าเอาตามนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อืม
อ่า
อ่ะไปจับไปพี่น้อง
พอดีเออ เอฟ ซี ป๋าเราหิวเข่าวเนี่ย
โอ้ครับผม
<laughs> เขานั่งทากินข้าว
เออ
บอกป๋าแล้วเนี่ยลาบเบิดเนี่ย
เออ
มีแต่ส้มตำ
อืม
มีมีต้ม
ครับผมอืมอ่ะ
มี
เอาจะมาถ่ายที่ข่าวพี่น้อง
มีมีต้มลาบหมดครับ
เออเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ครับ
ทั้ง
ถ่ากินเขาวอืม
ฮะฝากไว้เป็นแนวทางครับ
โอ้โอ้แล้วเราเราไปแล้ว
เอาแล้ว
เออเราสิไม่กินลาบแล้วหูอยู่
อืม
อืม
เหลียวเห็นหน้าเรา
โอ้ อืม
อ่ะต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสัน
ครับ
คือตัวเน้นๆนี่คือสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะ อ่า
ครับหนึ่งสามสามหนึ่งนั่นล่ะตัวเดียวกันล่ะ
ครับเพราะว่าอ่าหนึ่งหนึ่งสามเพิ่นว่ามันมันออกยากมันมาออกแต่สามหนึ่งมันบ่
แม่นแต่แต่ว่าที่แน่ๆเขาเจ้ามาถามว่า
อ่าเพิ่นก็เลยว่า อืม
ต้นนี่มันสิบสามปีแม่นบ่วางสิเด้
อืม
โอ้แม่นบ่เต
อ่าย่ายแล้วว่า แม่นระวางสิเนาะ
อืม แม่นที่แล้วว่ะ
อืม
อ่าแม่น
ว่าคันออกสิบสามมานี่มีผู้ใดเหมือนเนี่ยเนาะ
กะ ฮะ
โอ้เฮ็ดจึมเลยเนาะ
เออโอ้ย
จ้างหนังอีกแล้วเนาะ
เออ
<laughs> เอา
ได้จ้างหนังอีก
เอาฝากไปถึง เอฟ ซีทุกท่าน
ครับครับผม
อ่า อย่าลืมเด้อ
อืม
อ่า เพราะว่าเอ่อฟัน
เดี๋ยวให้ย้ำตัวนี้ยักบาทนะ
อืม
อ่ะครับเอา
ย้ำตัวนี้ยักบาทนะเนี่ยบางมันบ่ชัดเจน
เอาเนาะ ยำสิบสามบ่
อืม
อืม
เนี่ยมันบ่ชัดปานใดพี่น้อง
อ๋อ
จะน่าเบิ่งพี่น้องที่
โอ้
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟซี
พ่อเพชรเป็นฝันแบบนี้แหละ
เออ
แมน
อ่าตามความฝันของเพิ่น
อืม
สอง
แมน
ครับผม
เก้า
อืมเฮ้ยสองสี่เก้าหกนี่บ่
เอาปีพศแล้วเกิด
โอ
เออ้อ่ะจับไหม
มีสองสี่
ปีพศ
บัดนี้
เก้าหก
แล้วเกิด
อันนี้แหละพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี ทุกท่านปีพศคุณยายเพิ่นเกิดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสองสี่เก้าหก
เอายังลูก อ๋อครับครับครับเอา
อ่ะสวัสดีขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวเสียแล้วล่ะเอาครับ
อ่าครับผม
ขอบคุณขอบคุณประเภทครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ฝันเห็นเป็นโตบริตีเนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคุณยายเพิ่นบอกมาเป็นโตเลยอ่าสวัสดีครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจท่านทีมงานครับพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ